บอสครับลูกค้าให้ผสมสีตามรูปนี้ให้หน่อยครับบอส ออกแบบให้สวยๆเลยนะครับ
สวยๆเลย
ครับ
เดี๋ยวจัดให้
ให้ออกแบบสีแค่นี้ทำไมบอสต้องดึงหน้าใส่ผมด้วยล่ะครับ
ไม่ได้ดึงหน้ากูตึง
อ้าวบอสไปทำอะไรมาครับ
ไปฉีดโบท็อกมาเดี๋ยวเมื่อวานเนี้ย
อ๋อแล้วทำไมมัน ดึงข้างเดียวล่ะครับบอส
ตังค์ไม่พอหมอแม่งเลยทำให้ข้างเดียวเดี๋ยวนี้พอตังค์ไปเนี่ยไปทำอีกข้างนึงแม่งเท่ากัน
อ๋อ
ดู หน้าเหมือนเอกชัยศรีวิชัยเลยไหม
เออบอสเหมือน
เลยนะครับต้องขออนุญาตเจ้าของภาพนี้ก่อนนะครับที่ผมเอาภาพต้นแบบมาใช้นะครับผมซึ่งลูกค้าอยากได้สีประมาณสไตล์แบบนี้นะซึ่งจะเป็นสีม่วงพาสเทลอ่อนๆนะครับผมแต่ผมจะทำให้มีลูกเล่นมีมิติเพิ่มขึ้นโดยการจะ มีมุกผสมลงไปนะมีมุกมาทับลงไปทำให้สีดูเฉี่ยวขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมนะว่าผมจะผสมกันแบบไหนยังไงไปครับ ฮะตัวสีพื้นผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวผมจะมาทำตัวมุกทับหน้านะครับผมจะเลือกใช้เป็นมุกม่วงนะครับ นะฮะมุกม่วง มุกต้องทับหน้าแล้วถ้ามุกไปอยู่ในสีเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับมุกทับอยู่ข้างหน้าจะดีกว่า นะฮะนี่ตัวมุกม่วงครับ เดี๋ยวผมให้ Mister Nobody ไปพ่นให้ชมครับไปฮะไปพ่นให้หน่อยครับ
ครับผมบอสครับพ่นเสร็จแล้วก็เคลือบแลกเกอร์ได้เลยหรือไม่ครับ
เคลือบมาเลยครับผมเคลือบมาเรียบร้อย
เคลือบมาเลยนะครับ
อย่าให้พูดเยอะอย่าพูดเยอะหน้าตึงหน้าตึง
โอ้ยอยากหล่อแล้วลำบากอย่างเงี้ยเนาะ
ครับที่แรกก็ได้ เห็นไหมเราทำออกมาแล้วครับผมตัวมุกเนี่ยผมเลือกใช้เป็นมุกเกล็ดเล็กนะครับผมไม่เลือกเป็นเกล็ดใหญ่โตเวอร์วังอลังการเพราะว่าอะไรเพราะว่าคอนเซปต์สีเนี่ยมันเป็นสีแบบ soft ๆสวยๆหวานๆ soft ๆถ้าเราไปใส่มุกเกล็ดใหญ่เนี่ยมันจะทำให้สีผิดคอนเซปต์ไปนะครับมันจะดูเป็นสีแบบ เกล็ดใหญ่ๆมันเหมาะกับสีแนวฉูดฉาดมากกว่านะครับสำหรับสีพวกนี้สีพาสเทลอ่อนๆเนี่ย soft ๆครับนะฮะ ออกมาใช้ได้แล้วประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าดูแบบก่อนว่าโอเคไหมพอใจไหมนะครับผม อ่ะ มิสเตอร์โรบอดี้ครับเอาไปให้ลูกค้าดูครับผม
ครับผม
ไปครับ
คืออะไรครับพี่เอครับพี่เอครับ
คือแล้วครับคือ